ไอ้นายปีม จะทำงานกันไหมเนี่ยฮะ
ทำมาดิทำดิมา
ว่าจะแคสเกม บอกว่าจะอะไรฮะ อะไรกันนะกันนะ
เอาไอ้คนบาป
อะไร ร้อย
ไอ้คนบาปหนา
บอกว่าจะทำคลิปล้อเลียนฮะ ทำไมไม่ยอมทำฮะ อะไรของน้า จะตายไม่ตาย
ไอ้คนบาปหนากูชนกำแพง
อะไรนะไม่ต้องเกิดไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิด อะไร ผมนี่นักธนูอะไร อสินะเหรอ มึงบ้า SAO ใช่ไหม
เกิดเอามาทำงานกันเถอะได้เวลาทำงาน
ใช่สมควรทำงานได้เร็ว
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเดี๋ยว
ไอ้สัตว์กูตายอีกแล้ว มึงไอ้ตะเปมไอ้เปมมึงตาย เนี่ย
ลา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 
โอ้ย
<laughs>
ไอ้เปมมึง บอกว่าทำงานขอร้อง มึงทำงานกันได้ยัง ทำงานไอ้เวนเอ้ยกูต้องข้าวจะกินตัว
พี่เผาเห็นตัวผมปะวะ พี่เผา
ฮะ
เห็นตัวผมปะ
เห็น
เป็นไร
น้ำมึงไม่ต้องแอบเลย
ชนะปะ
ไม่ต้องแอบเลยไอ้นะอุ้ยน้ำเป็นไอรอนแมน ไอรอนแมนเหรอไอรอนแมน อะไรเด่นคู่ เด่นคู่เลย
เกินขี้
นี่ไงนี่ไงอะไรนาแค่นี้ยังไม่โดนนะ ไอ้นะ ไอ้นะไอ้นะบอกว่าให้ทำคลิปล้อเลียนกัน
ก็ร้อง เร็วรีบ
บอกว่าจะทำโฆษณา ไทยประกันชีวิตเข้าใจไหม
โฆษณา อยู่ในช่วงโฆษณา
ไทยประกันชีวิตอ่ะ
เราต้องพักช่วงโฆษณาเอา
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
อ้าว
เข้าใจไหม เข้าใจไหมไอ้เปรมมึงไงวะ ไม่เกิดด้วยไม่เกิดด้วยมึงไม่เกิดไม่เกิด
เกมไหมครับ
ไม่เกิด ไม่เกิดไอ้เปรม
ไม่เกิดจะไปข้างบนแล้วน่ะ มันขึ้นบ้านไปแล้ว
เฟรมอยู่ไหนวะ ไม่ได้แดกนะไม่ได้แดกไม่ได้แดก บอกแล้วไม่ได้แดก ไอ้เฟรมอุ้ยโอ้ลูกซองลูกซอง movement movement เข้าใจไหม movement movement เดี๋ยว
จะ จะแบบ
movement
บุบเบ
<laughs>
อ้า
นี่ไงนี่ไง เฮ้ยน้ำไม่ยิงโดนได้วะ
<laughs>
นี่ไง
อังมีเป้าหมาย
บอกว่าให้ cast โอ้ ลอยเลย บอกว่า cast เกม cast เกม เมื่อไหร่จะ
งานก่อน
ทำงาน เมื่อไหร่จะทำฮะนะ
เฮ้ยได้อ่านอันนี้ลงก็อ่านนะ
เมื่อไหร่ อะไรนะ เชื่อกูบอกเลยว่าทำงาน
อ๋อจะพายิงนะเดี๋ยวแบบนี้
ทำงานเข้าใจไหม
กันเถอะ
ทำงานทำงาน
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
บอกเลยทำงานไม่ยอมทำกันเลยพี่งุนหงิด
เหี้ย อะไร ปืนเหี้ยแล้วเนี่ย
เนี่ย
มามี่อ่ะ โล แพ้ละ
ไอ้เปม ไอ้เปม ตุ้มเหี้ยไม่ตาย นี่ไงมึงอะเอานี่ไปกิน
ไอเพลงเฮีย
ไอ้เหี้ย โอ้ เมื่อไหร่มันจะโดนมันสักทีวะ
ตกมาแน่ไอเฮีย
นั่นนี่แหละเอาลูกหมด งาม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 
กูเดีย ปืนกูแพ้อีดอกโอ้ยกูยังไม่ทันเกิด
นะกดคิวแล้วไปที่อาวุธปืนอ่ะ นั่น
ไป
ปืนไม่เกรียน พอ
ทำงานกันเถอะ
เอ้ยไม่ได้ทำงานเลยนะบอกจะ cast เนี่ยตอนแรกก็จะ cast มาผีนะไม่ได้ cast ทันทีไหนเพราะน้าเนี่ย
อ้าวเย็ดเป็ด
น้าคนเดียวเลยเนี่ย
ผิดอะไรเนี่ย
เป็นลมแดดไอเวน ไม่จบอ่ะใช่ไหมครับไม่จบอ่ะใช่ไหมครับนะ
อย่าทำเราเลยเรามาอย่างเป็นมิตร
ไม่จบกันใช่ไหม ไม่จบใช่ไหม มึงดูตัวอะไรไปหามึงมึงดู
ลางไม่ดีอีกแล้ว
ไอ้เปรมตาย
อ๋อ อะไร
มันหล่นแบบ
เฟดดี้โอ้ fucking
มายังไงวะเนี่ย
ตาย มึงตาย
งามไส้แล้วเฟดดี้มา
ตาย มึงตาย
ดูแม่งยิงแรดด้วยนะแม่ง
ตายโกเฟดดี้ก็มา
เฮ้ยเฮ้ยไปเอาไป
ตาย ตาย อย่างนะมันต้องเจอฟ็อกซี่ทำไมมันเลงไอ้เปรมคนเดียวเลยวะ
เฮ้ยอย่ามา
อะไร อะไรนะ นี่ไง ไอ้เปรมแบบวิ่งโคตรวิ่งหนีอ่ะ จะโดนวะ
มึงไป
เอ้ย เอ้ย นี่ไง นี่ไงเรา <laughs> แล้วอย่างนี้มันจะตามใครพวกเฟรดดี้เนี่ย
เขาไม่ตาย
นะมันตาย
สัตว์เลย ตัวเหี้ยเนี่ย
อุ้ยมันมากูแล้วเว้ยแล้วเฮ้ย
โอ้ยงามไส้
โอ้ยกูต้องหนีใครวะนะฆ่ามันดิ
ทำงานกันเถอะ
ฆ่ามันดิอุ้ยมาแล้ว มาแล้วอย่า
รอ
อย่า
รอ
อย่า อย่า เฮ้ย ผลักไปได้ด้วยไปเฮ้ยไป ไป อุลงดาวแล้วอุ้ยแล้ว
อยู่ดีก็มีคนตาย
โกเปตี้ อ้าว
ไอ้ทีนี้ก็เล่นจังเลย
<laughs> ไปหาน้าดิอุ้ยเฮ้ยโกเฟดี้ไปหาน้าแล้วเว้ย เฮ้ยมันตายได้นี่ว่า
มึงจะวิ่งมาทำหากูทำเหี้ยอะไรเหี้ยโต๊ดไอ้เหี้ยวัดโต๊ดไอ้เหี้ยวัดโต๊ดกูเล่นกับแม่มึงได้กูไปแล้วไอ้เหี้ย ตามกูมาทำกูอะไรเนี่ยโอ้โหมึงเป็นยอดมนุษย์ไงเนี่ยยิงไม่ตาย ก็ว่า
ฮะ
กูเอาขี้มาแบ่งแล้ว
ไหนนะที่ไหนวะ เอ้ยแล้วโกเฟดี้มันตามใครวะนั่น
ตามกูเนี่ย
<laughs> เออไม่หาวะ
อ้าวตายเพราะตกตึกกูฮาเลยโอ้โหเฉียดตัวกูไม่หน่อยนึง
โอ้ไม่ตัวแล้ว
อะไรครับบริการแกล้งคนนะ
มันมาจากไหนนักวะเนี่ยไอ้เย็ดเปียด อะไรกะเพรายิงอะไรอะ
อะไรนะ อุ้ยไม่ได้แดก ไม่ได้แดกนี่ไงโอ้ตกตึก
โอ้ fuck you bitch
ไอ้เปรมไม่วิ่งหนีเฟดดี้อะไรปะ
จะได้ยิงไม่ตายอ่ะ
ดูเหมือนมันเล็งคนเดียวนะ
Immortality
มานะมาสินะ คิดจะเล่น <coughs> แม่ไม้ธนูกับผมหรือไง <coughs> โอ้ย
ช่วยด้วย
โอ้ย อะไรเข้ามาใกล้ทำไมเล่า ไอ้เปรม มันก็
จะทำงานไหมเนี่ยเวลากูไม่ได้ว่ากันนะมึงตีต่อ
นั่นดีนะ นี่ไง แต่อย่างนี้เปรมตายแล้วเปรมก็รอดจากพวกไฟในเฟดดี้ดีวะ แล้วตอนจะเล็งใครวะ เอามันตายมาแล้วมั้งใช่ไหม
เฮ้ย
Fuck you
<laughs> เอาเป็นรู้เฉย <laughs> นาแดนไตบิ๊กฟ็อกซี่ อุ้ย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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้หาย เฮ้ย เปม มึงเอาฟ็อกซี่ไปไหนนะ
อะไร พอแล้วมั่งทำงานกันเถอะ
มาทำงานนี่ก็มาเลิกเกียนกันแล้ว
ทำงานกันเถอะ
มาพอโอเค เลิกสนุกกันเท่านี้
เอา
ทำคลิปล้อเลียนใช่ไหมก็ล้อเลียนไทยประกันชีวิตอ่ะ มันก็จะมีฉากแรกที่แบบ เด็กมันไปขโมยยา เพราะว่าจะเอาเงินไปช่วยแม่
ต้องมีโคเคน เราต้องมีโคเคน
งั้นก่อนอื่นเราต้องมียาก่อน
ใช่ยา
ยา หายา นะเอามา 2-3 อันพอนะ เดี๋ยวว่า นะเอาเป็นขบวนเลยเนี่ย นะ
ดู
โอเคเอาแค่อันนี้พอ เอาเดียวพอเดียวพอเลย
ไอ้เฮียแม่งมาเป็นทางเก็บ
ลบ ไปเหลืออันเดียวนะลบไปหมดลบ เหลือเดียวอันเดียวเฮ้ยมึงจะลบมาทำไมเอ้า
เอา
หาย โอ้ยาหาย
ยาอันเนยา
อ่ะ
ยังจะเป็นเข็มเลยเนี่ย
โอเค โอเคเป็นได้ยาแล้ว เอ้ามึงเก็บไปทำไมเล่า
มันเก็บไปเอง
เอามาไม่โอ้โหมาเป็นขบวนเลยโอ้โหเก็บ
อายา มาเป็นหลอดเลย
เอามามันเป็นลูกศิษย์ RPG นี่มั้ย โอ้โห เอ้ยเปรมยา มา ยาเอานะเอายาดีๆเลยดีกว่ามานะจัดยามา
เอาไปสักแผงเอาเป็นยาแผงหรือยาขวดดี
ยาขวดมา
ยาขวด
ยังไง
ไม่เอาดิเปรมไม่เอาดิมา ได้ยาขวดมาละอ่ะขั้นแรกคือยา แล้วเอาต่อไปคืออะไร
ต่อไปคือก๋วยเตี๋ยวกับเฉาก๊วยเนี่ยเฉาก๊วย
เอ้ยเดี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเฉาก๊วยใช่
นี่ไงเฉาก๊วย
เนี่ยนี่เฉาก๊วยใช่ไหม
เป็นถุงไงเหมือนใส่ถุง
มันต้อง อ๋อโอเคแล้วก็ยื่นให้อย่างนี้เลยอ่ะ
หรือจะแบบ
อุ้ย คืออะไรวะ
เฉา ก๋วยเตี๋ยวมั้ง
<laughs> โอ้ย โอ้โหระเบิด หายเลย
ชัดเจน
เลือดกูก็หาย ไอ้เปรมมันก็นั่งขำอยู่
มาแล้ว
<laughs> ขำเหี้ยเลย โอ้ย
อ๋อ
อ่ะเอาไงเนี่ย
เอา ขอบคุณนะเลือดเต็มละ
เอาดิเอายังไง
<laughs> เอาดิมาชอบกล้วยขอถุงหนึ่งเอาเป็นอะไรที่มันไม่สามารถเดินเก็บได้อ่ะ เอ้ยอย่ามันเลือดโอ้โหอย่างนี้เดินเก็บมันก็เสียแผนหมดดิเปรม เลือดต้องเต็มมันถึงเดินเก็บไปได้ เข้าใจบ่
อ่ะเฉาก๊วยเป็นทางเลย
เดี๋ยวนะ
<laughs> อันนี้ก็ได้เฉาก๊วย
เอาไว้หลุมศพนาหรือไงวะ
นี่ไงตะกร้าใส่เฉาก๊วย
เดี๋ยวผมหาอีกเดี๋ยว นะไม่ได้เรื่อง
อันนี้ไงเฉาก๊วยก็ได้อ่ะ
โอ้โหนะเฉาก๊วยบัด <laughs> Clear up everything เลย มาเอานี่เป็น
นี่ไงถังใส่เฉาก๊วย
โอเคได้ เราก็โยนถุงนี้ให้เด็ก โอเคได้ แล้วก็ยา ยาวใหม่เสกยามา
ยาแก้ว มันมีถุงที่ดูดีกว่านี้หน่อยหนึ่งนะ นี่ โอ้ยเนี่ยดูดี
นี่คือยา เฮ้ยทำไมไม่ระเบิดวะ มึงระเบิดดิอุ้ย
นี่ไงให้เป็นกล่องเลยเด็กกินเฉาก๊วยตลอดปี
อุ้ย
กินฟรีตลอดปี
ไม่ใช่เอาออก เอากล้องออกเอาออกไม่ได้เดี๋ยว
รอ
เอานี่ เขาจะได้ไปทำอาหาร
เนี่ย
เอา เริ่มแรกกูจะหายาคนนี้ยาไม่ก็หาไม่ได้แล้วเนี่ยเอา
อายานี่ไงยาอายา
นี่สยา
โอ้ยกูยิงตัวเอง้
โอ ย
กูยิงตัวเอง
กู clear up everything รอบสองอ่ะ
นี่อะไรเนี่ย
ขาบ้าน
ใส่ถ้วยใส่ ถ้วยใส่กูด่าพ่อเลย
หลังคาจานก๋วยเตี๋ยว อ๋อนี่ไงนี่อันนี้คืออุ้ยมันร่อนอุ้ยหาย อันนี้เป็นอะไรเดีย อ๋อนี่ยาอยู่ข้างใน
ขโมยยา
อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร น้าบอกมีอันนี้คืออะไรนะ
อันไหน
นี่บอก
โอ้ยเหี้ย ห้อง กูลองบ้างนี้อุ้ย
ไอ้เหี้ยสนุกอะ
โอ้โห นี่มันจานมรณะดิวเนี่ย
พอแล้วมั้งออกไปเตรียมดันชาเลนจ์กัน
จานมรณะเอ้า อุ้ย
อ้าโอ้โหอย่า
โอ้ยอุ้ยบิน
จานวรณะ
สัตว์นี่สายแดงกับสายน้ำเงินใครเป็นชนะเอาดิ
เจ้าของข้าแล้ว แข่งกัน
ไอ้ครอบไล่ครอบ เฮ้ยงานจะได้ไหมเนี่ยเฮ้ย อุ้ย อู้ มาทำงานดีกว่านะโอ้โห
มันน่ากลัวเหลือเกิน
Clear up everything เลย
พอ
มาเอาไม่เอายางเหมือนเดิมยามอะไรมึงเนี่ยเปรม
พอละมั้งเลิกเล่นกันเร็วรีบไปนอนสอบ
เออเปรมมาเดี๋ยวค่อย มาเอายาดีๆไหม นะเอายามาสัก2กระปุก ผมเก็บกระปุกหนึ่งโอเค ผมตั้งกล้องเลยนะ มา อันนี้คือตั้งกล้อง ผมเล่นบทเป็นคุณพ่อเองเปรมเล่นเป็นเด็กตัวนั้นมันตัวเล็กดีเก็บป่ะ
อ่ะ
เด็กขโมยยาส่วนน้าเล่นเป็น ผู้หญิง เก็บป่ะ
มึงพี่กู
แล้วเอ้าแล้วยังไงอ่ะ
น้าเล่นเป็นผู้หญิงเอาช็อกก๊วยมาให้
ผมเล่นเป็นอะไรนะ
เห็นไหม เปรมเล่นเป็นเด็กขโมยยาฉากแรก
แล้วผมตัวเล็กไงวะ
ก็เนี่ยมึงตัวดิจิมอนเนี่ย
โปเกมอน
โปเกมอนไงเขียนป่ะน้าเล่นเป็นนี่นะผู้หญิงให้ช็อกก๊วยเด็กนะ
ตัวใหญ่ตาย
แล้วเดี๋ยว NPC เดี๋ยวผมจะเสกมาตัวหนึ่งเอาเป็นตัวที่แบบมาด่าเขียนป่ะ
What the fuck What the fuck ไอ้ฮู
ไหนขอไอ้คุณป้ามาตัวนึงดิ เนี่ยได้คุณป้ามาแล้วอุ้ยคือคุณป้ามึงนอนเงี้ย คุณป้ามึงไม่มีชีวิต ไอเวนเอาดู โอ้ Only you and wish modify so right
เฮ้ยเอา
Only you ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย and wish modify น้าไม่หายอุ้ย
อืม
กูสงสาร NPC ว่ะ เปรมมันลบตัวนี้ออกไงนะ
กด Q ไงเอ้ยกด Z
โอเคเราบอกแล้วมาเร็วๆดีๆ
อ่ะ
เร็วๆ
เอาเข้าไม่ได้
เร็วๆเดี๋ยวเสกป้างมาให้แล้วเนี่ยเอาไงครบแล้วเนี่ย นี่ไอ้นี่เล่นไปคุณป้าเนี่ย อ่ะ เนี่ยได้เลยเนี่ยถือปืนด้วยเนี่ยมีอุ้ย
โอ้โห
<laughs> มึงจะยิงกูไหมเนี่ย
เหี้ย โคตร
อุ้ย น่ากลัวมาก คุณป้า นะเปลเล่นเป็นเด็กฉากแรกพร้อมยัง <coughs> นะ
จ๋า
มีแค่นี้แหละฉากแรกอ่ะ
อืม
เออแล้วก็ฝูงคนยืนมอง นะ <coughs> เดี๋ยวไอ้เปรมมึงทำอะไรมึงเนี่ย
หืม
<coughs> จะฆ่ากูอีกแล้วเหรอเปรม
เปล่ากันแดดกันแดดอย่าเป็นลม
โอเคโอเคเดี๋ยวป้าเป็นลมนะ เอาอย่างเนี้ยกูพร้อมแล้วเนี่ยอะ
ฮะ
เอาอย่าง
เอาแล้วยา
ฮะ
แล้วยา
ยาก็นี่โอ้โหถึงต้องเสกใหม่ใช่ไหมฮะ
อ่ะ ฮะ อาชนะ
อ๋ออาชนะเป็นป้าเออเอานี่เป็นป้าดีละ ยา
ออกมานี่เลยนะ ไอ้ขี้ขโมยไหนดูสิเอาอะไรไปออกมานี่ เอาไปทำอะไรเนี่ยฮะ ถามว่าเอาไปทำอะไร เอาไว้ให้แม่
เอ้า
ตัวใกล้เกินไปอ่ะ โอ้ฟัก
อย่าทำอย่างนี้อีกนะ
เกาเหลาเฮ้ย ส่งให้ถึงมือสิวะ เกาเหลาไอ้มวย โอ้ยร้านกูพังหมดแล้ว โอ้ย เฟลอีกแล้วเว้ย